อุ้ย
ติงอยู่ติงอยู่
เอา อู้ อุ้ย
นั่น นั่
เอา
น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 16 มกราคม 2567 จ้ะมื้อนี้ก็ตรงกับวันครูแห่งชาติจ้ะพี่น้อง เป็นวันของแม่พิมพ์ของศาสตร์นะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็พาพี่น้องลงห้วยลงห้องคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนลำห้องใหม่นะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
พิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีคือเก่าจ้ะพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ระหว่างที่รอยามจ้าพี่น้องจ้า พ่อปามีก็ย่างสำรวจจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลายามแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ามื้อนี้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นกันจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานส่ำใดจ้า
ไปครับ
สองหลังเฮียงกันเลยเนาะ
ครับผม มีลังหนึ่งครับ นี่เนาะ
จ้า
เอาลังได้ก่อน
เอาลัง ลุ้นนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนวังใหม่สิเป็นจังไดเปลี่ยนลำห้องใหม่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เอา ติงอยู่ติงอยู่
ตีงอยู่เพิ่นว่าครับ
ติงอยู่จ้า
อุ้ย
หลังแรกจ้าพี่น้อง
หลังแรกเฮาเนาะ
แม่นจ้า หลังแรกจ้าพี่น้อง
ปลาซิวเขาเนาะ
แม่นจ้า
งามเลยครับ
หลังแรกกะ คือเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ตุ่มเฮากะซ้ำเก่าเนาะ
ครับ16หลังครับพี่น้อง
อยู่นำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้
อยู่ในที่มืดแน่เนาะแม่ป้า
แม่นจ้า
ห้องเป็นมืดแน่ครับ
หลังแรกแหกหมานจ้าพี่น้องจ้า นี่ สวยๆงามๆเลยจ้า
ตัวงามครับน้องแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ต่อเนื่องเลยบ่
ต่อเนื่องเลย
นำเข้าไปเบิ่งเลยครับ
ลอยอยู่ลอยอยู่
เป็นคนละวังเนาะ
แม่นจ้า เห็นลอยอยู่เด้อจ้า อ้าวติงอยู่ติงอยู่
ติงอยู่บ่
ติงอยู่ติงอยู่
เอา หลังที่สองครับ
ใกล้ๆกันเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้า เป็นปลาซิวเขาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมงเนาะพ่อบ่แม่เนาะ
แม่นครับ
เวลาใส่จ้ะ เบิ่งติล่ะตัวนี้ปลาหยังปลากระเดิด
ปลากระเดือดครับเป็นสิกอดีเนาะปลากระเดือด
แม่นจ้า
สองหลังครับพี่น้อง
โหลดกันต่อจ้า
หลังหนึ่งครับ
มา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 ให้พี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่แม่ป้ามี
แม่นจ้า ตอนใจเป็นน้ำนิ่งๆเนาะพ่อบ่มีเนาะ
แม่นครับ
น้ำนิ่งๆนี่จ้ะพี่น้องมาลุ้นกันจ้า สินิ่งคือน้ำบ่
ติงบ่
ติง นั่น นั่
เอา
น ติงยังว่าติง
เอางับมาเลยก็ได้แม่ป้ามี ปลาสีขาวคือเก่าบ่
แม่นจ้ะ น้ำนิ่งๆนี่ เป็นปลาซิวเขาคือเก่าจ้ะพี่น้อง คันมีเวลาเราก็เอาไว้เฮิงก็ได้เราบ่มีเวลาปานใดเนาะพ่อบ่มีเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
สามหลังแล้วบ่แม่ป้ามี
แม่นจ้ะสามหลัง
เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นี่เป็นอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง
แล้วมีน้ำเลิกจ้ะ ไปเลิก
ระวังมือได้ไหมป้ามี
จ้า คือจังสีติงๆอยู่
เอา เอา ได้ยินเสียงครับโอ้
โอ้ย เห็นนิ่งๆนี่เนาะ
แม่นครับ
เอ้ย ปลาซิวเขาจ้ะปลาขาวก็มีพอปลาหมีหลังนี่
เอาขึ้นไปเทงเทิงเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นจ้า กำหมุนเนาะ
แม่นครับ
หรือว่าก็โยดก็ได้ได้นี่เนาะ <laughs> ตอนใส่เขาก็บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะพอปลาหมีเนาะ
ครับ
เอาดูกันตอนยามเลยจ้ะ
บังบังแม่ป้ามี โอ้ขาวงามเตือนเป็นปลาซิวเขาครับ
แม่นจ้ะเป็นส่วนมากเนาะ
แม่นครับ
นั่น
ก็สิมีจังหวะมืดจังหวะแจ้งครับพี่น้องแล้วแต่พื้นที่เนาะ
แม่นจ้ะ เอาดูน้ำกันอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า
อีกหลังหนึ่งครับ
ลุ้นกันเบิ่งจ้าหลังนี่ เอาติงอยู่ติงอยู่ นั่น
อ๋อ
ทำงานทุกหลังอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยตัวงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาซิวข้าวจ้ะ
หลังหนึ่งครับ
โอ้หลังนี้ปกไว้ดีเนาะ ลอยอยู่นอกตุ่มเลยมัน
แม่นบ่
เอ้าลุ้นกันข้างในจ้ะ
ลอยอยู่นอกตุ่มเนาะ ลุ้นไหมครับข้างในสิมีบ่
อ๋อ ข้างในก็ต้องมีคันตุ่มบ่ขาดโอ้เห็นอยู่พอบ่มี
อ้าวเห็นอยู่ครับ
นั่นเห็นอยู่เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง นั่น
เอ้า
เห็นอยู่ยังว่าเห็นอยู่
บ่ทันผ่านเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า คันตุ่มบ่ขาดเนาะ
แม่นครับ
จ้า เนาะ เอามาเปลี่ยนลำห้องใหม่พี่น้องจ้า โอ้ยขาดอยู่ตัวห้ามัดไว้เด้นี่
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ถือทางบ่คือบ่แจ้ง อ้าว งามๆคือเก่าครับ พุ่นบ่
แม่นจ้า ไปไกลๆกันเลยเนาะ
แม่นครับ มีบ่ล่ะติงบ่
เอ้าติงอยู่ติงอยู่
อ๋อติงอยู่ครับพี่น้อง
ติงอยู่จ้านั่นได้ยินเสียงบ่พี่น้องจ้าได้ยินเสียงบ่ นั่
เอ้า
น
อุ้ย
อ๋อเบิ่งบ่คันผิดพลาดอยู่จ้าพี่น้อง
ปลาซิวเขาคือเก่าครับ
งามๆจ้าพี่น้องจ้า <laughs> คันแน่นี่ผู้ยกอะ มีเฮด้วยจ้ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
คันได้ยกจังซี่จ้ะ ตามที่เฮายกมายังบ่ผาดเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
โดนความหมานไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าโดนว่าแม่ปามีสิหมานส่ำใดจ้ะมื้อนี้
แต่ละห้วยละห้องก็บ่คือกันครับพี่น้อง
แม่นจ้า งาน โอ้ยขอดีแท้ ทั้งนี้แม่ปามีได้เป็นผู้ใส่ เป็นจังไดใส่เองตุ้ย
ลมบ่
ลม ใส่เองนี่เป็นจังได คือพอปามีใส่บ่น้อ บ่ได้ยกได้บ่เอาเตียงอยู่ดอก
อ้าวตีงเลยครับ
เอ้าเตียงค่อยๆ
เอาหุบเลยแม่ป้ามิ
โอ้ยใส่เองบ่คือพอปามีใส่เนาะ
อ้าว
เอามีติดอยู่มีติดอยู่ ต้องให้พ่อปามีใส่ซะแล้ว หลังนี้แม่ปามีใส่เองบ่คือพ่อปามีใส่เด้ หลังนี้น้ำใสๆ
เห็นบ่ล่ะน้ำใส
อ๋อลุ้นไปนำกัน น้ำใสๆ
ติงบ่ กันติงมีแน่ครับ
เอ้าพี่อยู่พี่
โตสำคัญเนาะกับหลังหันเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ระวังก็สิบ่คือกันครับพี่น้อง
มีทุกหลังอยู่บ่มี
หลังหลายหลังหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง
แต่เนี่ยบังเนาะบัดนี้โอ้โบกเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ บ่ปลากังกับปูเนาะ
แม่น
ทำเลแบบนี้ครับ
เอามาลุ้นกันจ้ะพี่น้องแบบนี้เราเคยถือกระปูได้พอปะมี บังเนี่ย เอาเหมือนเราจะถือหยัง เอ้าถืออยู่ นี่
ปูบ่
ไอแปดขา
ตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เอางับเลย
เอายังบ่ทันได้ยกเบาอยู่เนาะ
แม่นครับ เทออกก่อนจึงจับเอาบ่
เอาปากกว้างอยู่ ลองเบิ่ง
สิแยกออกเนาะ
แม่นจ้ะ หนีบเอามือซะนะเนาะ
แม่ป้ามียานป้าบ่งามครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิหนีบเนาะ
จ้ะ
แยกไว้ครับ
เป็นจั่งใดหลังนี่
อันนี้ต้องฮุบขึ้นมาเลยแม่ป้ามี ตอนใส่เอาลงไปพื้นทั้งหลุมพุ่นเลยนี่ มีหยังบ่
เดี๋ยวลืม เอามีไอ้กั้งสอง แล้วไปสิยืนติก
มีแต่ปลากังกับกระปูครับทำเลแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจังได
เอาดูไปนำกัน โอ้ยอีหยังพ่อป้ามี่
เอียนเอียนเอียน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้อง โอ้ยใจเต้นตึกตึก โอ้
อ๋อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ย แบบรวยร้าย อุ้ยอันนี้เขาบ่มีอีหยังเขาเลยเนาะ
แม่นครับ
อู้ดีเลยจ้ะพี่น้องพี่น้อง
ตัวใหญ่เด้อครับ
อุ้ยแม่ป้ามีตกใจ อุ้ย ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยอีหยังล่ะโอ้ย โอ้ย
บ่ออกดอก
โอ้ย
หามบ่
ต่อน้ำมาปลดออกนี่เด้อ
บ่มีแนวใส่เนาะ สิเอาไว้จังซี่เลยครับพี่น้อง ใหญ่เติบครับ
ปลาไหลเนาะพ่อปลาหมีเนาะ
แม่นครับ ตัวใหญ่เลยครับ พังสั้นแห้งเนาะแม่ปะหมี
จ้า
หาทางลงอยู่ครับ
หัวซักลงนี่เฮ็ดจังได๋
ใส่เครื่องทุนแรงครับ มีบ่ล่ะแม่ปะหมี
เห็นรอยอยู่
อ้าวเห็นรอยอยู่ครับ
แต่ว่าสิไหนสิไล่ซำใดก็ลุ้นนำกันจ้ะ
ปกติแหละครับมีหลังถือหน่อยถือหลายครับพี่น้อง
เอ้า
ใส่ล่ะเห็นรอย
นี่เด้ สองตัวก็ลอยตัว
เอา เทเลยเด้อ หลังหนึงครับ
เป็นจังไดหลังนี่ เอ้ามีอยู่บ่หลาย
บ่หลายแห้งเนาะ
จ้ะ มีหลังถึกหน่อยถึกหลายเนาะ
แม่นครับ หลังนี้สิลำบากแน่ครับพี่น้อง
โอ้ย กำลังมาตอมบ่พอปะหมี โอ้ย
เอาได้บ่ล่ะ
เอาบ่ได้เด้อมัดไว้อย่างดี
ฮะ มัดแล้วล่ะ เลิกเนาะ
เอาให้พ่อปาหมีเอา ให้พ่อปาหมีเป็นผู้ยามจ้ะพี่น้องหลังนี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใส่ <laughs>
ลงเลยแหละ
เลิกเด้เนี่ยคิดว่า
โอ้ เย็นดีปานนี้ก็บ่ลงเลย
เป็นจังได
ยังบ่ทันเห็นอยู่
เห็นเลาะอยู่นอกอยู่เด้ อ้าวเดี๋ยวเห็นอยู่พ่อปามี
เห็นอยู่บ่
เห็น อ
โอู้
มีอยู่มีอยู่นาน
นี่ครับ
โอ้ใส่เองยามเองบัดนี้สิให้ยามแล้วพี่น้องจ๊ะ พ่อปามี
งามเลยเนาะ
ยามจ้ะแม่นจ้ะยับขึ้นมาเลย
ยากครับ
เท่พ่อปามีบัดนี้
เป็นบ่
<laughs> จักแล้ว สิบ่เป็นบ่ อ้าวเป็นอยู่ตัว เป็นหยังสิบ่เป็น เทปลาลงซื่อๆ หลุดกันตัวเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
เหลืออีกเจ็กหลังเฮา
หลังหนึ่งครับ
จ้า ก็สวยเนาะ
ก็เสยครับ แม่ปะมีทำงานคือเก่าครับพี่น้อง
เห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่
รอยอยู่บ่
แม่นจ้า เห็นรอยอยู่
เอาเลยไปนำบ่ได้แล้วก็เสย
เอาหลังสุดท้ายเฮาสิเป็นจังไดจ้าพี่น้อง นานนาน นาน
เอา หลังสุดท้ายครับ ดินสวนๆเนาะ
จ้า
โอ้ยตัวใหญ่ตัวงามครับหลังนี้ ขึ้นมาเททึ่งๆครับบ่มีพื้นที่เนาะ
จ้า โอ้หลังสุดท้ายเฮา มาซิวเขาแม่งามๆเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย แม่ปามีเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ มึงนี่เนาะ
ครับ
มุกใหญ่นึงเมื่อคืนนี้เฮาแกงนะพอปามีเนาะ
แกงกระแสบครับหมกกระแสบเนาะ
จ้า นั่น โอ้ยแม่นี่พี่น้องมึงเนี่ยจ้า มาคักแท้แม่นี่ ปลานี่เฮาเอิ้นแม่แล้วเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ ครับผมก็ ย้ำครบทุกหลังเลยครับพี่น้อง
แม่จ้า
ครับเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ ผลงานของเฮาก็สิเป็น
ปลาไหลจ้ะพี่น้องภาษาบ้านนอกก็เอียนเนาะพอปามีเนาะ
ครับตัวใหญ่เนาะ
แม่จ้ะ
กระปูตัวหนึ่งครับ
แม่จ้ะ
ส่วนปลานี่ก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับพี่น้อง
ปลาเฮาจ้ะพี่น้องปลาล้วนๆเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ้ะหลักๆก็สิเป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง
เป็นปลาซิวเขาเนาะ
ตัวงามๆมื้อนี้เฮาเปลี่ยนลำห้องไหมเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม ครับมื้อนี้ก็เปลี่ยนลำห้วยครับพี่น้องก็เป็นลำห้วยปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ก็ถือเกือบทุกหลังอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่น
มีเป่าอยู่ประมาณ2หลังนี่แหละครับ
บ่เป่าเด้สองตัว <laughs> ผลงานมื้อนี้เฮาก็ถือว่าไหมเนาะพอปามีเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็ได้เป็นปลาไหลจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้ปูขนตัวนึงจ้ะปูหิน ปูตามเนาะ
แม่นครับ
ลำห้องลำนี้บ่มีปูหินเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยออกเลยเนาะ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมหลังจากนี้ก็ให้แม่ป้ามีเทสติ๊กเนาะยังมีพื้นที่อยู่ครับ
จ้า
เทกับฝาปิดเด้อแม่ป้ามีเพิ่นก็ย่อคอเก่งคือกันเด้
จะให้พ่อปามีแล้วคุก
อ้าวให้พี่น้องเบิ่งอีก
มาเบิ่งเบิ่งทีละ จุเลย
อุ้ย
จุเลยจุเลย
เอ้ย
อะตัวอะไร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 
<laughs>
อ่ะเบิ่งไหมบ่
เอา ย่อคอบ่
ว่าจุไร <laughs> ดันเลย
นี่ครับ เอียนเนาะ
จ้าอุ้ยเพิ่นแน่เบิ่งหน้าแม่ปามีบ่นี่
ตัวใหญ่ขนาดครับ
เพิ่นแน่เบิ่งหน้าพ่อปามีแล้วบัดนี้ ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม ครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้า